ที่วัดพระธรรมกายคานากาวะนะครับนำโดยพระอาจารย์พระมหาเสกสรร จิรภาโสให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านประกอบพิธีกรรมในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น โดยพิธีบุพเปตพลีนะครับก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ภายในงานมีกัลยาณมิตรสงวนคาโต้ครับเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับก็ได้จุดเทียนธูปหน้ารูปผู้วายชน ต่อด้วยการกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพิมพ์ใจฮอนดะและกัลยาณมิตรลัดดา ยามากุชิ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นครับทุกท่านก็พร้อมใจกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ภาคบ่ายครับพร้อมใจกันปฏิบัติธรรมหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และไปที่นี่เลยครับคือแม่น้ำเมกุจิรินะครับ ซึ่งก็เป็นลำธารใสเย็นเห็นตัวปลาทีเดียวนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันประกอบบุญญกิริยาทั้งการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะครับ